สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระราม ห้า นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner ปี สองพันสิบหก นะฮะ สีดำนะครับ สองหนึ่งแปด นะครับผม ตัวนี้อัปเกรดเป็น FortunerGRsport แบบเต็มระบบนะฮะ มาพร้อมกับชุดอะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นงานแท้ในชุดของกันชนนะครับ พร้อมกับชุดไฟเป็นงาน OEM นะครับ เต็มระบบทั้งด้านหน้าด้านหลังรอบคันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะฮะมาจากจังหวัดสุโขทัยนะฮะคอยดูนะฮะติดตามชมนะฮะว่าจะออกมาหล่อแค่ไหนนะครับ